ครับวันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะครับวันนี้เอาปลาแม่มาที่ไหนครับดำ
มาดอยตุงค่ะ สวนดอกดอยตุงอะค่ะสวนสมเด็จค่ะ
เป็นสวนสวนดอกไม้ของสมเด็จย่านะฮะที่
มารีแลกซ์ข้างนอกเนาะ
สำนักดอยตุงนะฮะเชิญแล้วครับ
ขอโทษ
ไปเลยเจ้า
<laughs> ก็ ช่วงนี้นะฮะถึงแม้ว่าเป็นช่วง
เป็นธรรมชาติดีเจ้า
ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับแล้วก็มีการเปิดประเทศมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะ ใช
ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้คนหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ
่
เขาขึ้นมาแอวตีดอยตุงกันนักแล้วนะครับก็การท่องเที่ยวก็ เริ่มจะฟื้นตัวขึ้นมานะครับและที่สำคัญที่สุดคือ หมู่มวลบุพชาติ ดอกไม้ต่างๆนะฮะเริ่มบานเบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วครับ วันนี้เราพาแม่อำพรนามวงศ์นะครับมารีแลกซ์ เปิดหูเปิดตาชมความงามของ ดอกไม้ที่นี่นะครับ ซึ่งว่าคุณแม่ประทับใจมากเลยนะครับ
สวยมาก ใช่ แกชอบดอกไม้มากเลยอะ
ครับแต่ก่อนอื่นนะครับเอาไปรู้จักกับสวนดอกไม้ที่ของสมเด็จย่า ที่ตำหนักดอยตุงกันก่อนนะครับเชิญครับ ดอยตุงตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดบ้านหมูเซอราบาตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย อยู่ในบริเวณสันเขาของเทือกเขาดอยนางนอนเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงราย หลังจากซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วก็เข้าไป ชมสวนแม่ฟ้าหลวงกันก่อนเลย สวนแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่ เป็นสวนดอกไม้หมุนเวียนสลับกันไปทุกฤดูสิบสองไร่ แล้วก็เป็นสวนปาล์มภูเขาหินต่างๆแห่งสิบสามไร่ ภายในสวนก็จะมีดอกไม้ต่างๆโรงเรือนไม้ในร่ม จุดเด่นคือกล้วยไม้จำพวกรองเท้านารีชนิดต่างๆและงานประติมากรรมเล็กยืนต่อตัวซึ่งก็ได้รับพระราชทานชื่อว่าความต่อเนื่อง ครับท่านครับผมได้เลือกที่จะเที่ยวชม สวนแม่ฟ้าหลวงนะฮะซึ่งเป็นสวนไม้ดอก ไม้ประดับนะครับของ ประเทศเมืองหนาวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ บ่มีโอกาสที่จะไปแอวเมืองนอกเมืองนานะครับ ก็สามารถมานี่ได้เลยนะครับเพราะมานี่ท่านจะเห็น ดอกไม้ต่างๆนะฮะซึ่งเป็นไม้ดอกเมืองหนาวเท่านั้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องชาวบ้านที่นี่ตัวนะครับเพิ่นจะได้มีรายได้จากการเป็นคนสวน ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ พัฒนาฝีมือ มาเป็นเจ้าของเนสเซอรี่ตรงนี้ นาเต็มตัวทีเดียวนะครับถือว่าเป็นโครงการที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวบ้านในแถบพื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันตะพุ่นดีกว่าครับ เขาตัดสินใจเลือกเข้าชมสวนแม่ฟ้าหลวงครับ เป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวธรรมชาติพลั่งพราวโดยชาวบ้านเพื่อชาวบ้านนะครับบนดอยตุงแห่งนี้ สวนแม่ฟ้าหลวงตั้งอยู่บน อดีตเส้นทางลำเลียงสำคัญที่พักของกองคาราวานฝิ่นนะครับ และก็อาวุธสงคราม โดยพระราชประสงค์ของสมเด็จย่า ที่ต้องการเปลี่ยนพื้นที่อันตราย ให้กลายเป็นพื้นที่ปลูกดอกไม้จากเมืองหนาว สร้างงานสร้างอาชีพเพื่อคนในพื้นที่ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับประชาชนคนไทย ที่ไม่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศนะครับ ได้ชื่นชมกับดอกไม้ที่แปลกตา พันไม้นานาชนิดเรียงรายราวกับผืนพรมธรรมชาตินะครับ ที่แปรเปลี่ยนหมุนเวียนตลอดทั้งปี โดยพันไม้ที่นำมาตกแต่งในสวน ได้รับการปลูกและก็เลี้ยงดูโดยชาวบ้านในโครงการ ซึ่งพัฒนาฝีมือจากคนสวน จนกลายมาเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่ไม้ดอกไม้ประดับ สร้างรายได้ดูแลตนเองและก็ครอบครัวได้อย่างยั่งยืนโตย ตอนนี้นะครับพาท่านมาชมเรือนกล้วยไม้ดอยตุง ก็จะมีพวก รองเท้านารีดอกไม้ ชนิดทรงโปรดของสมเด็จย่านะครับ คือรองเท้านารีนั่นเองนะครับ ที่ได้ถูกนำมาพัฒนารักษาไว้ที่นี่เพื่อนำกลับมาสู่พงไพรในดอยตุงแห่งนี้ รองเท้านารีเป็นกล้วยไม้ท้องถิ่นนะครับที่พบอยู่ในพื้นที่ดอยตุง ด้วยความสวยงามและก็ความเป็นเอกลักษณ์หายาก จึงถูกลักลอบไปเก็บขายจนหมดนะครับจากพื้นที่แหล่งกำเนิด ทั้งโครงการดอยตุงจึงได้ผสมแล้วก็ รวบรวมเมล็ดพันธุ์รองเท้านารีจากแหล่งกำเนิด นำมาเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการนะครับ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็อนุบาลในเรือนเพาะชำจนแข็งแรงดีและก็นำกลับไปคืนแหล่งเดิม เพื่ออนุรักษ์รองเท้านารีดอยตุงให้คงอยู่กับดอยตุงตลอดไป ด้วยความตีเป็นดอกไม้ทรงโปรดของสมเด็จย่านะครับทางโครงการจึงได้ตั้งชื่อ ประจำของ รองเท้านารีที่มีคุณภาพของโครงการเป็นพระนามของพระองค์ท่านก็คือสังวานนะครับกำกับด้วยหมายเลขตามลำดับนะครับ เป็นสวนไม้ดอก หลากหลายสีสันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาบนพื้นที่ยี่สิบห้าไร่ ภายในสวนถูกตกแต่งด้วยพันไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม ของเมืองหนาว ได้รับการดูแลอย่างดีผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันออกดอกตลอดปีไม่ว่าจะเป็นดอกซันเวีย พิทูเนีย บีโกเนียกุหลาบดอกลำโพงและก็ไม้มงคลต่างๆทั้งไม้ยืนต้นและก็ไม้ซุ่มเลื่อยมากกว่าเจ็ดสิบชนิดนอกจากแปลงไม้ประดับกลางแจ้งแล้ว ยังมีโรงเรือนไม้ที่อยู่ในห่มจุดเด่นก็คือกล้วยไม้จำพวกรองเท้านารีชนิดต่างๆ ที่มีดอกสีสันสวยงามมาก บริเวณกลางสวนก็จะมีประติมากรรมเด็กยืนต่อตัว โดยสมเด็จย่าพระราชทานชื่อว่าความต่อเนื่องที่สื่อถึงการทำงานจะสำเร็จได้ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ครับท่านครับก็ก่อนกลับนะครับไม่ได้ลืมนะฮะ ตรงทางที่จะลงไปที่จะรถนะครับก็จะมีแผง เมก้านะครับนำผลไม้หลากไม้นะฮะ มาขายเพื่อกับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้ ที่เป็นเมืองหนาวนะฮะเช่นแอปเปิลนะครับเนาะลูกท้อนะฮะแล้วก็ อะโวคาโดแล้วก็มีเกาลัดโตยแล้วก็มี หลายอย่างนะฮะ กระเทียมโทนตัวนะฮะซึ่งตรงนี้ก็คือว่า ก่อนที่ท่านจะลงจากดอยตุงเนี่ยก็บ่ได้ลืมนะฮะอุดหนุนโปรแกรมเมกาตีนี้คือมีรายได้มีเศรษฐกิจที่ดีนะครับท่านครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่มีพ่อมีแม่มีพ่ออุ้ยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะฮะ อาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นผู้พิการก็ได้นะฮะที่เป็นวีลแชร์นะฮะ ทีนี้นะครับก็สามารถมาได้สะดวกนะครับเพราะว่าจะมีทางลงของสำหรับรถวีลแชร์ ดังนั้นนะฮะคนเฒ่าคนแก่ หรือว่าท่านมีญาติเป็นผู้พิการ ก็มาที่นี้ได้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะฮะเพราะที่นี้สวยงามมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวพักกันใหม่ครับกิจกรรมดีๆของเราครับ <laughs>